ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี อึ่งยาง อึ่งบักแดงน้อย ไข่ออกมาเต็มแล้วพี่น้อง ต้มนี่จักสิมีไข่บ่มีไข่เด้อครับเด้อ โอ้ย โอ้ เต้นสูงครับ เขียดคิด เอ้า เขียดอีโม่ก็มีพี่น้อง อันนี้ครับ เป็นจังไดพี่น้องว่า บ่ต้องโดด บ่ต้องโดด บ่ต้มดอก เขียดอีโม่ผู้ใดสิต้มกินดิบ อึ่งพี่น้องผม ไข่เต็มเด้อพี่น้อง เอาไว้ถ้าต้ม ถังนี้มีหยังพี่น้องผม ถังนี้มีหยัง บักสากม่วงพี่น้อง เบิ่งดีๆ เด้อครับเด้อนี่ บักสากม่วงของแท้ บ่ง้อพานทื่อแล้วบ่าวมี สุดยอด เที่ยงบ่ายตะเว็นบ่ายข่อยมาพี่น้องเอ้ย กล้องบ่ดีกะซ่างหัวมันเถาะ ว่าแต่เฮาจิตใจดี สวัสดีครับพี่น้องผม กับยูทูบกับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มีแต่แนวตื่นตาตื่นใจหลังจากฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่ได้ว่ากัน กะบ่ได้ว่าหยัง บ่าวมีคลิปนี้สิมาสั้นๆ เป็นหยังจัง โอ้ เสียงอึ่ง บ่าวมีอยากมาตอบคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า แต่ว่าเพิ่นก็อาจสิล้อเล่นพี่น้อง บ่าวมีเข้าใจอยู่ก็สิล้อบ่าวมีเล่นนั่นแหละ คือว่า ถามบ่าวมีว่า เอาไปขายเป็นจังไดล่ะ เอาไปขายล่ะบ่ อันเรือน้อย เอ้ย บ่แม่นเรือน้อย เรือที่ FC ซอยสนับสนุน บ่าวมีเว้าให้ฟังว่าเรือลำนี้เป็น FC กิตติมศักดิ์ เป็นผู้สนับสนุน บ่าวมีบ่อยากใช้คำว่า FC เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณนะครับเด้อ บอกไว้ก่อนว่าเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณ สิใช้คำว่า FC ก็คือพี่น้องทุกผู้ทุกคน ทุกผู้ทุกท่านที่มีมิตรไมตรีที่ดี จิตใจดี มีอุปการะคุณกับบ่าวมีที่ซอยเบิ่งช่องบ่าวมีแล้วก็ด้วยดีเสมอมา ติดตามบ่าวมีเสมอมา บ่าวมีบ่ลืมบุญลืมคุณหรอกครับ แต่ส่วนอ้ายที่ถามว่าเอาไปขายแล้วบ่เรือ หรือว่าเอาไปขาย ลักเอาไปขายคือจั่งใดนี่แหละ ลองเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ครับ ว่าบ่าวมี คือจั่งเจตนาสิถามว่าบ่าวมีเอาเรือเพิ่นไปขายแม่นบ่ เอามา อาจสิบ่เห็นบ่าวมีเอาไปลงกับทีมงานจักเทื่อ เดี๋ยวหน้าฝนนี่ละบ่าวมีสิพาลุยเต็มที่ เพราะว่าเรือลำนี้มันต้องใช้สองคนขั้นต่ำเอาไป ผู้เดียวเอาไปบ่ได้ คันคือจั่งบ่าวมีผู้เดียวบ่สามารถสิเอาขึ้นรถ บ่สามารถสิแก่ บ่สามารถสิลงน้ำ ลงน้ำมันลงไปได้ผู้เดียว แต่ว่าผู้สิไปนำนั่นมันบ่มีทันมี มันค่ายากกันหว่านข้าวหว่านน้ำ ส่วนคำถามที่ถามมาบ่าวมีก็สิตอบพร้อมด้วยภาพเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นหยังคือหน้ายากแท้พี่น้อง
กินอึ่ง
จะกินอึ่ง เอาอึ่งก็อยู่ในต้ม ลงทุน 100 ผู้เดียว น้องนิดานุช น้องสามปอเฮา สิต้มอึ่งว่าซั่นพี่น้อง เอา บ่าวมีพาเข้าไปเบิ่งให้หายสงสัย ทีหลังต้องใส่คำถามที่มันซอฟต์กว่านี้เด้อครับเด้อ นี่เอาเบิ่งเอา ไม้พายสองอัน พร้อมด้วยเรือลำบักใหญ่ มันเป็นไปบ่ได้ที่บ่าวมีสิเอาไปลงน้ำผู้เดียวได้ เพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติบ่าวมีนำครับ บ่แม่นว่าถามก็ถามไปทั่วเอาโลด บ่าวมีก็น้อยใจเป็นเลยครับเด้อ ให้คิดว่าเราเรือ ต่อให้บ่าวมีบ่มีตังค์จักบาทติดตัว บ่าวมีก็บ่สามารถสิเอาเรือเพิ่นไปขายได้ เพราะว่าผู้สนับสนุนหลักท่านนี่เป็น ขออนุญาตเอ่ยนามเด้อครับเด้อ เป็นสวัสดีครับ พี่ชายน้อย VIP ของเฮาเนาะครับเนาะ ขนาดเรือบ่าวมีก็ยังเนี่ย ต้องสลักชื่อเพิ่น แล้วเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณ เว้าจริงทำจริง แล้วก็ใจนักเลงสุดๆ เพราะฉะนั้น การที่เฮาสิมาเว้าคำล้อเล่นอีหยังกับเพิ่นนี่บ่ได้ เพิ่นเต็มใจให้เพิ่นจั่งให้เด้พี่น้อง อยู่ซื่อๆ เฮาสิไปขอนั่นขอนี่จากเพิ่นนี่บ่ได้เด้ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็จริง เพิ่นพอใจเพิ่นสิสนับสนุนเอง เพิ่นเห็นว่าเฮาขาดตกบกพร่องอีหยัง เพราะฉะนั้นแล้วให้เข้าใจบ่าวมีแล้วก็อย่าพยายามใส่คอมเมนต์ที่มันซอฟต์กว่านี้ หรือว่าใส่คำเขียนที่มันไคกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีขอกราบอภัยคันบ่าวมีล่วงเกินก็ได้ เพราะว่า FC ทุกคน ผู้เข้ามาเบิ่งทุกคน ผู้คอมเมนต์ทุกคนก็ถือเป็นผู้มีอุปการะคุณของบ่าวมี เพราะฉะนั้นบ่าวมีขอร้องครับ คำถามบางคำถามมันก็กินใจ มันกินใจเฮาน่ะนะ เพราะว่าบ่าวมีเคยไปเฮ็ดงานกับเพิ่น เจ้าของเรือน่ะ เคยไปทำงานเพิ่น เพิ่นเป็นเจ้านายบ่าวมี ตาก็ยังบ่ทันลอกอยู่นั่น นี่ครับ เอาเบิ่งเต็มๆ ส่วนชื่อเพิ่นก็นี่แหละครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเด้อ เป็นพี่ชายน้อย VIP นะครับเด้อ บ่าวมีตั้งชื่อเพิ่นให้เรือ เพราะฉะนั้นแล้วบ่าวมีขอครับ ขอในสิ่งที่อ้ายชายเม้นมา หรือว่าน้องนุ่งเม้นมาก็ต้องเข้าใจ แล้วก็ใส่คำเว้าให้มันซอฟต์แหน่ เพราะว่าบ่าวมีก็เฒ่าก็แก่แล้ว สิไปเฮ็ดอีหยังโดยพลการมันเป็นไปบ่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องเคารพซึ่งกันและกันเด้อครับเด้อ บางสิ่งบางอย่างมันกระทบหัวใจดวงน้อยๆ นี่มันก็คิดยากคือกันน่ะนะ เอ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลาย ขอบคุณพี่น้อง ทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าล่ะพี่น้องผม อันใดผิดพลาดบางประการบ่าวมีก็ขอโทษขออภัย เพราะฉะนั้นแล้วก็ผิดก็ว่าตามผิด ถืกก็ว่าตามถืกนั่นละ บ่าวมีก็ได้ เบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็เป็นบุญเป็นคุณเป็นพระคุณคือเก่าพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ส่วนป่าเห็ดในโรงเรียน มันบ่ทันเกิด ไปสำรวจแล้ว บ่าวมีคาดว่าบ่เกินอาทิตย์หนึ่งเต็มป่าแท้ บ่ว่าสิเป็นป่าพุ้นหรือป่าพี้ พี่น้องผม ฟ้าแตกแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า จั่งใดก็ว่ากัน โอ้ยเนาะ มาหลักๆ ก็คือมาตอบคอมเมนต์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ